ออกมาพูดแบบนี้ อี้หลง กังฟูเส้าหลินฝากข้อความถึง บัวขาว หลังป่วยถอนตัว ต้องบอกว่าทำเอาแฟนมวยผิดหวังไปตามๆกัน กับการออกมาประกาศเลื่อนไฟระหว่างดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยกับ อี้หลง นักกังฟูเส้าหลินจากจีนออกไปอย่างไม่มีกำหนด โดยเดิมที่การแข่งขันถูกกำหนดให้ชกกันในวันที่ 6 ตุลาคม 2568 หลังจากที่นักมวยทั้งคู่ได้ลงนามในสัญญาว่าจะสู้กันในกติกาคิกบ็อกซิ่ง 3 ยกที่ศูนย์กีฬาและศิลปะการแสดงนานาชาติเป่าเหนิง เมืองกวางโจวประเทศจีน อย่างไรก็ตามก่อนถึงกำหนดวันชกดันเกิดเหตุ ไม่คาดคิดเมื่อบัวขาวบัญชาเมฆอดีตแชมป์K1 2 สมัย ชาวไทยเกิดไม่สบายจนต้องเข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลก่อนที่แพทย์จะชี้ว่าสภาพร่างกายไม่พร้อมชก ล่าสุดอี้หลง นักกังฟูเส้าหลินจากจีนได้ส่งข้อความถึงคู่ชกชาวไทยว่าเสียใจอย่างสุด ซึ่งนี่เป็นการเตรียมตัวชกที่ยาวนานที่สุดในปีนี้ของผม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผมปฏิเสธการชกมาหลายครั้งและนี่ถือเป็นอีกครั้งที่เรายังไม่ได้เจอกัน ผมขอให้คู่ต่อสู้ที่เก่งที่สุดและผมเคารพเขามากที่สุดหายป่วยโดยเร็วผมจะยังคงมองโลกในแง่ดีและฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวันที่เราจะได้เผชิญหน้ากันบนสังเวียน เพื่อที่จะมอบไฟที่ยอดเยี่ยมให้กับแฟนๆ นักสู้แดนมังกรเปิดใจผ่านสื่อบ้านเกิด